นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดต้องปวดหัวอีกครั้งเมื่อนักเตะอย่างจามาล เลสเซลล์กองหลังของทีมต้องพัก 6-9 เดือน เนื่องจากต้องเข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่า การสูญเสียจามาล เลสเซลล์กัปตันทีมของนิวคาสเซิลจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดเป็นการสูญเสียที่ใหญ่หลวงสำหรับทีมในช่วงท้ายฤดูกาลนี้ อาการบาดเจ็บร้ายแรงที่ต้องการการผ่าตัดและระยะเวลาฟื้นฟูอย่างน้อย 6-9 เดือนนั้น หมายความว่าเขาจะพลาดการลงเล่นส่วนใหญ่ของฤดูกาลหน้าด้วย สำหรับนิวคาสเซิลที่ต้องเผชิญกับปัญหานักเตะบาดเจ็บร้ายแรงในตำแหน่งสำคัญหลายคนเช่นสเวนบอตมัน และตอนนี้เลสเซลจะทำให้แผนการเสริมทัพและแผนการแข่งขันของทีมในฤดูกาลหน้าต้องปรับเปลี่ยนไป การต้องหาตัวแทนหรือปรับวิธีการเล่นเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นี้จะเป็นความท้าทายใหญ่สำหรับเอ็ดดี้ ฮาวและทีมงานโค้ช การที่ทีมใช้ออปชั่นต่อสัญญากับเลสเซลออกไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2025 แสดงถึงความมั่นใจและความเชื่อมั่นที่ทีมมีต่อเขาในฐานะผู้นำและนักเตะคนสำคัญของทีม ถึงแม้จะต้องพลาดลงสนามเป็นเวลานาน แต่ก็คาดหวังว่าเขาจะกลับมาแข็งแกร่งและมีบทบาทสำคัญในทีมหลังจากฟื้นตัวเต็มที่